นี่เขาเรียกอะไรนะ ปิ้งหมู หมูหันเหรอ เขาเอิ้นหยัง หมูปิ้งหมูปิ้นเนาะ คนเราเรียกหมูปิ้นหมูปิ้นนะครับหมูหันหมูปิ้น ทำไมต้องหมุนเร็วขนาดนั้นนะ <laughs> มันจะไหม้ใช่ไหม อ๋อถ้าช้ามันจะไหม้น้องเขาบอก จะต้องหมุนเร็วๆโอ้ลมแรงด้วย วันนี้ลมแรงด้วยโอ้โห ร้อนๆแล้วครับร้อนๆหมูปิ้นหมูปิ้นนี่ เขาแบ่งขายเรื่องขายยกชิ้นเนี่ย อ๋อขายเป็นโล โลละกี่หมื่น เป็นแสนเลยอ่ะ โลเป็นแสนกีบนะ ขายไปตามตามกิโลนะโอ้ย่าง คือไม่ต้องเร็วนะเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะแล้วก็ต้องนั่งหมุนอย่างนี้นะ นี่ครับ ปิ้งไก่เสร็จไปแล้วนู่นปิ้งไก่ นี่โอ้ควันดีเลยตรงนี้ไม่มีควัน นี่ร้านก็อยู่นี้ อ่า อืมน่าไปแก้มเบียร์เนาะเนี่ยดูนี่ อ๋อถ้าเริ่มสุกแล้วก็ต้องไปไว้ริมนู้น ไอ้ตรงนั้นหนังจะกรอบแล้ว หมุนใหญ่เลย หมูปิ้นหมูปิ้น อ๋อควันขโมงโฉงเฉงแล้ว <laughs> หมูปิ้นหมูปิ้น วังเวียงนะครับที่นี่คือวังเวียงนะ ดูในบรรยากาศอ่ะให้ดูด้านหน้าร้านเดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนี่ บรรยากาศนี่โรงแรมโรงแรมใหญ่นะโรงแรมใหญ่มากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั้นนะ โรงแรมนี้อยู่ตรงหุบเขาเลย มันจะเป็นลานกว้างๆตรงนี้นะเขาจะขายพวก ปิ้งเป็ดปิ้งไก่กันนี่ ปิ้งไก่หมูหันอะไรพวกนี้แล้วก็อาหารอาหารอีสานต่างๆ นี่ครับ มีเยอะเลย แล้วก็จะมีพวกส้มตรงส้มตำอะไรเงี้ยนะ ด้านนู้น ปิ้งปลานิลอะไรปิ้งปลานิลก็มี อ่าไปดูหน่อยตรงนี้โอ้ควันขโมงเลย นี่ อาหารก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้ที่ได้ยินเสียงนี่คือเสียงไอ้ เสียงหลังคานะ ตอตะปูไม่แน่นนะเนื่องจากลมมันแรง เนี่ย เราจะได้ยินเสียง นี่ผักดอง เนี่ยเป็นอาหารพวกอาหารอีสานอาหารลาวเรานี่แหละเนาะมีห่อหมกห่อหมกตรงเนี้ย มีซิ้น อันนี้น่าจะเป็น หมูนะ ปิ้งหมู อันนี้เยอะมากเลยกุนเชียง เนี่ย กุนเชียงตอนนี้เขาเอาไก่มามามาเบิร์นเอาไก่มาลงอีก นี่ไก่นี่ก็ โอ้ตัวนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ ไก่ไก่แต่หมูนี่เขาต้องระวังมากเพราะว่า เขากลัวมันจะไหม้เนาะ รีบย่างเลย อันนี้ใกล้จะได้ที่ยังเนี่ย อีกแป๊บนึงใช่ไหมอีกไม่นานนะเนาะ ใกล้จะสุกแล้วเนาะ ดูสีมันดูสีมันมันจะเริ่มจะสุกแล้ว แหมแผนกแผนกหมุนนั่นเนี่ยนะเมื่อก่อนมันจะมีเครื่องยนต์ใช่ไหม
โดยแต่มันเป
มันมันเพมันพังไปแล้วเออแบตเตอรี่แบตเตอรี่หมด <laughs> แบตเตอรี่หมดก็เลยอัตโนมือทีนี้ อัตโนมือไว้ก่อน เดี๋ยวซ่อมก่อนมันห้างมันห้างมันเพไปแล้ว อ่านะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านเขานะนี่ชื่อร้านเขา ร้านอะไรอ่านว่าอะไรเนี่ยแม่อ้ายแจมบ่
เจ
แม่อ้ายเจมเออร้านแม่อ้ายเจมเด้อ ใครมาเที่ยววังเวียงอุดหนุนเขาหน่อยเนี่ยน่ากินด้วย มีอาหารอีสานอาหารส้มตำอาหารลาวนะเยอะแยะไปหมดขอบคุณที่ติดตามชมครับ